โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการเรียนร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมค่ะไปที่ประเทศเกาหลีใต้
มันคือโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการเรียนรู้ต่างประเทศ อของฝั่งประเทศเกาหลีใต้ในสาขาภาพยนตร์ อย่างแรกเลยนะ เรารู้สึกตื่นเต้นมากตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าจะมีโครงการนี้ แล้วก็ยื่นใบสมัคร แล้วก็ไปหาโอกาสให้กับตัวเองสักครั้งหนึ่ง คือมันดีนะ ที่เราได้ออกไปหาอะไรเพิ่มอ่ะ อืม ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าดีเหมือนกัน
รู้สึกสนุกค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่อยากไปอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกด้วยค่ะ ตื่นเต้นมาก
สนุกมากเลยค่ะ เวลาแบบว่าการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เดินทางด้วยการเดินเป็นส่วนใหญ่ก็มีเหนื่อยบ้าง แต่ก็สนุกมากค่ะ อืมในการเรียนรู้นะคะก็ได้รับเทคนิคใหม่ๆค่ะ อย่างเช่นการเขียนบทก็ได้แบบเรียนเพิ่มขึ้นว่าเออการเขียนบทก็ถ้าเราจับจุดมันถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเขียนบทได้ออกมาดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็พวกเทคนิคการแสดง เทคนิคกล้อง แสง แล้วก็เสียงค่ะ
ก็จะมีพวกขั้นตอน pre post นะคะที่เขาจะเข้มงวดมากๆในขั้นตอนก่อนที่จะ process ไปถึงขั้นตอนอื่น เขาจะเรียบเรียงมาเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเป๊ะๆมากๆทำให้เราแบบว่าเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างให้ทำงานให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ
เขาทำงานค่อนข้างจริงจังแล้วก็เป็นแบบตรงต่อเวลาค่ะ
จุดเด่นของการทำงานกับคนเกาหลีหนึ่งเลยนะ คือเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ fix และค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องการทำงานมากๆ แต่การที่เราได้ทำงานกับเขาอะเรารู้สึกว่ามันทำให้เราอะได้ฝึกอะไรหลายๆอย่าง
ก็คงจะเป็นความรับผิดชอบค่ะที่แบบว่ารู้สึกว่ามีเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะตรงต่อเวลาขึ้นเยอะเลยค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้เลยอะคือเราต้องคอยประคับประคองตัวเองให้เป็น เพราะว่าการที่เราไปในครั้งนี้มันไม่ใช่ว่าเขาจะคอยดูคุณอยู่ตลอดเวลา มันคือการที่เราอะต้องฝึกตัวเอง มันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากอะในชีวิตเราอะเข้าใจปะที่เราควรจะต้องมีกันอะมันสามารถทำให้เรามีวินัยมากขึ้นด้วย
ก็อยากบอก น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะคะว่าใครที่ลังเลอยู่ ก็อยากให้มา สมัครโครงการนี้เลยค่ะเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีอย่างหนึ่งของสาขาภาพยนตร์อยากให้มีคนสนใจอยากให้มีคนมาสมัครเยอะๆอยากให้มีคนไปเยอะๆค่ะ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรา โตขึ้นกว่าเดิม โตขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเด็กปีหนึ่งแล้วกลายมาเป็นเด็กปีสองปีสามปีสี่ แต่มันคือประสบการณ์ที่เราได้เจอเว้ยมันคือ สิ่งที่เราอะได้กลับมา การเติบโตมันไม่ใช่การพูดถึงเรื่องอายุหรือว่าช่วงเวลาเว้ยมันคือสิ่งที่แกอะได้เรียนรู้ ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นอะอยากบอกแกเว้ยว่า มันยังมีอีกหลายอย่างที่แกควรออกไปเจอข้างนอกเว้ย